โจรกฤษณะตัวจริงครับ พบกับพระเอกบ้านสามบอ พระเอกน้องบิ๊ก พระเอกพี่ชายของน้องเบลและก็น้องบอล ทายาทของพระเอกตุ๊กแกทอง ติดตามด้วยน้องรถเบนซ์น้องบีเอ็ม นี่ครับไอ้หนูแล้วไอ้ โอ้ พร้อมด้วยน้องโน้ตบุ๊กน้องบิ๊กซีน้องคุณปราบน้องคุณปลื้มคนโปรดน้องโป๊ก น้องบอสตันนี่ครับ แล้วก็น้องบาสโอ้โหเยอะไปหมด
นี่มันที่ไหนเนี่ยเฮ้ย โอ้โห ขึ้นไม่ได้นะพี่ภาคขออีกรอบ เออ นี่นาคุณโจรกฤษณะ ไม่เคยปล้นพระ ปล้นเจ้า ทั้งวัดว่าก็ ไม่เผา ไม่ยอมเป็นข่าวโรดโผน ไม่เคยไปตัด เสียนพระ ผมเมื่ออีกมานะ ทำบาป เจอ พระเจ้า ก็เข้ากราบ ไม่คิดอยาก คิดโลน
ไม่เคยฆ่า นักเรียน ไม่คิดเลียนขา ครู ไม่ผิดพลาดผิดหมู่ ไม่ตามครูตามข้อ ทั้งไทยพุทธ มุสลิม ก็หันมายิ้ม กันเถิด อย่าคิดออกนอกละเมิดอย่าเอาระเบิดไป โยน
เพราะปล้นคนรวยช่วยคนจน ที่ขัดสน ชาวบ้าน ผมปล้น คนรวยร้อยล้าน เอามาให้ลูกหลานเลโลน ตัวผมเป็นโจรเพราะจำใจ ต้องมาตกบันได เพราะออยโจร
หนูเห็นเขาร้องเขาเล่น ก็อยากจะเด่น อยากจะดัง อยากมีแบงค์ลอย เหมือนเขาบ้าง หนูได้แต่นั่ง มองเขา โน้ตบุ๊กอยากได้เหมือนกัน เมื่อไรจะเป็นวัน ของเรา อาชีพปล้นผมคนโปรด ถ้าชอบสายโหดจัดให้ เดินตามพี่พี่ๆเขาไป เดี๋ยวพี่ก็จะให้ ขนม ส่วนตัวน้อง คนนี้ ก็เดินตาม